ก่อนที่คุณผู้ชมจะดูวิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำว่าอย่างน้อยผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูข้อมูลวิดีโอประวัติของมิรันดาและก็พลังของโรสมาก่อนนะเพราะเนื้อหาจะมีความเชื่อมโยงกันและมันน่าจะช่วยทำให้คุณผู้ชมเข้าใจความเป็นไปได้ในทฤษฎีที่เราจะมาพูดถึงกันในวิดีโอนี้มากขึ้นด้วยเอาล่ะผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องสงสัยว่าฉากจบในช่วง end credit คนที่เดินสวนรถที่โรสโดยสารไปนั้นเป็นใครกันแน่ซึ่งเบาะแสแรกที่ถูกปล่อยออกมาก็คือภาพมือภาพนี้ครับแน่นอนว่าเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็นอีธานนอกจากนั้นผมได้ลองไปค้นดูก็เจอภาพ Camera Free Look ที่ทาง Channel วี จี เอส เขาสำรวจเอาไว้ให้และมันก็เป็นการยืนยันจริงๆนะครับว่าตัวละครคนดังกล่าวก็คืออีธานวินเทอร์สประเด็นมันก็เลยย้อนแย้งกับเรื่องราวทั้งหมดว่าสรุปแล้วพระเอกภาค เจ็ด กับภาค แปด ตายไปแล้วจริงๆหรือเปล่าไหนจะเป็นข้อความในตอนจบเกมที่บอกว่า The Father Story is now done หรือว่าเรื่องราวของพ่อได้จบลงแล้วแต่ทำไมเขายังมาโผล่ให้เห็นแบบนี้อีกฉะนั้นเรามาวิเคราะห์ความเป็นไปได้กันครับว่าโดยสรุปแล้วอีธานจะฟื้นกลับมาได้หรือเปล่าทั้งหมดเป็นเพียงแค่การเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะเป็นแค่ Easter egg ที่ Capcom ใส่เอาไว้ขำๆให้ผู้เล่นได้ค้นเจอเท่านั้นหรือเปล่ามาลองดูกันเลยครับข้อที่จริงอย่างหนึ่งที่ถูกยืนยันเองโดยเอเวอร์ลีนก็คืออีธานนั้นตายตั้งแต่ช่วงแรกที่ไปถึงบ้านเบเกอร์แล้วล่ะครับณตอนนั้นเขาโดนแจ็คเป็นคนลงมือสังหารครับแต่ว่าที่สติและร่างกายยังอยู่ก็เพราะว่าเซลล์ของตัวเอกได้ประสานเข้ากับโมหรือว่าเชื้อ Mutamycete ที่มีคุณสมบัติในการ regenerate ตัวเองได้นั่นเองทั้งนี้ก็ต้องบอกว่าผู้ติดเชื้อแต่ละคนก็อาจจะไม่ได้มีพลังเหมือนกันหมดพวกเขาจะยังมี character ที่เฉพาะตัวบางอย่างแตกต่างกันออกไปซึ่งในกรณีของอีธานผมมองว่ามันคือการฟื้นสภาพร่างกายได้เรื่อยๆแม้จะโดนตัดมือนิ้วขาดหรือแม้แต่การควักหัวใจออกมานะครับร่างร่างนี้ก็สามารถคืนสภาพได้เสมอประเด็นน่าสนใจต่อไปก็คือแล้ว soul หรือว่าจะพูดว่าสติสัมปชัญญะของเขาล่ะอยู่ที่ไหนอันนี้ผมมองว่าตั้งแต่ภาค เจ็ด เป็นต้นมานะครับถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผิดต้องขออภัยนะครับผมรู้สึกว่าอีธานจะไม่เคยได้รับ damage ที่รุนแรงเทียบเท่ากับการควักหัวใจมาก่อนผมจึงเชื่อว่าณตอนนั้นเนี่ยจิตวิญญาณหรือว่า consciousness ของเขาก็ยังสถิตอยู่กับร่างเดิมมาจนถึงปัจจุบันซึ่งแตกต่างจากครอบครัวเบเกอร์นะครับที่ร่างพวกเขาถูกทำลายมากเกินไปจนไม่สามารถคืนสภาพได้อีกอีกทั้งขออนุญาตแถมเรื่องประเด็นมีอานิดนึงนะครับตรงที่มีคุณผู้ชมบางท่านหรือว่าแม้แต่ผมเองในตอนที่ยังไม่ได้เล่นภาค แปด ก็ยังแอบคิดว่ามีอายังติดเชื้ออยู่ซึ่งถ้าดูตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวัคซีนที่ได้รับน่าจะเป็นการกำจัดเชื้อโมทั้งหมดออกไปแล้วและมันทำให้เธอมีภูมิคุ้มกันอีกด้วยครับนั่นทำให้เราตัดประเด็นเรื่องมีอาติดเชื้อออกไปได้เลยนั่นเองเอาละทีนี้ที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดเพราะอยากจะย้ำกับคุณผู้ชมว่าตลอดเวลา สาม ปี เชื้อโมนั้นยังอยู่ในร่างหรือว่าจะพูดว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอีธานมาโดยตลอดก็ได้ทั้งนี้เขาเป็นผู้ติดเชื้อที่พิเศษจริงๆนะครับที่กลับมาใช้ชีวิตปกติแถมยังมีลูกกับมีอาได้อีกด้วยซึ่งความพิเศษดังกล่าวเราก็จะได้เห็นแล้วว่ามิรันดาเป็นคนบอกกับพระเอกด้วยตัวเองในซีนก่อนที่จะลงมือสังหารเขา
Why did Rose come to be? Was it because of her parents? And you are truly a special case. But I've learned all I can from you.
Your worth as a lab rat has run out.
ร่างกายของอีธานยังได้รับการยืนยันย้อนไปก่อนหน้านั้นด้วยนะครับจากการชิมเลือดโดยอัลซีนาว่าเลือดของพระเอกนั้นจืดชืดเสมือนบอกเป็นนัยๆว่าอีธานนั้นตายมานานแล้วกระทั่งจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นก็คือช่วงที่มิรันดาโจมตีอีธานและก็สัมผัสเลือดของเราครับ
Hmm. Starting to go a little stale.
Then let's devour his man flesh quickly, Mother.
But I am the one who captured him.
Now, now,
Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. <laughs>
ณตรงนี้มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า soul หรือว่าวิญญาณตัวตนของอีธานนั้นสัมผัสกับ Megamycete และเขาถูกบันทึกเข้าไปใน Megamycete Record เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประเด็นก็คือ Megamycete Record คือ Hive Mind นะครับหรือว่ามวล Database ขนาดใหญ่ที่บันทึกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ต่างๆที่มันสัมผัสเอาไว้ทั้งเอวาทั้งข้อมูลของมิรันดานะครับหรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตก่อนหน้านั้นรวมทั้งข้อมูลของเอเวอร์ลีนที่แฝงอยู่ในตัวอีธานเองก็ปรากฏให้เห็นหลังจากที่เขาหมดสติไปผ่านการเชื่อมต่อกับ Hive Mind ครับใช่แล้วนะครับซีนนี้ผมเดาเองนะว่ามันคือส่วนหนึ่งของ Megamycete Record ซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะจากนั้นด้วยพลานุภาพของการโดนบันทึกใน Megamycete ผมจึงเชื่อว่ามันน่าจะช่วยอธิบายได้ระดับหนึ่งถึงการฟื้นกลับมาอีกรอบจนนำไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับมิรันดานั่นเอง ยังไงก็ตามหัวใจสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้คงจะไม่ใช่เรื่องที่อีธานฟื้นมาได้ยังไงแค่อย่างเดียวนะครับแต่คงเป็นเรื่องที่เขาเชื่อมต่อกับ Megamycete นั่นก็แปลว่าทฤษฎีที่มิรันดาทดลองชุบชีวิตลูกตัวเองมากว่าร้อยปีมันก็สามารถทำได้อีกนะครับถ้าคนคนนั้นยังถูกบันทึกเอาไว้ใน Megamycete Record ฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอีธานอาจจะฟื้นกลับมาก็ได้แต่เขาจะต้องใช้ vessel หรือว่าภาชนะเป็นร่างของใครก็ค่อยว่ากันอีกทีครับนอกจากนั้นตัวละครที่สามารถชุบชีวิตพระเอกของเราได้ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันนั่นก็คือพลังของโรสครับและมันน่าจะเป็นหนึ่งในอีกความสามารถที่แฝงเอาไว้ในตัวของเด็กสาวคนนี้ก็เป็นไปได้ เอาละครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมอีกทีว่าที่เล่ามาทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่สมมติฐานเท่านั้นอาจจะจริงหรือว่าไม่จริงก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมรู้แน่ๆก็คือคำพูดของ The Duke ที่บอกกับอีธานก่อนลงจากรถประโยคนี้เลยครับ
I owe you one.
Mister Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer. Are you ready?
Yeah. I have to be.
ใช่แล้วล่ะครับ พระเอกของเราอาจจะไม่ได้กลับไปยังโลกแบบเดิมได้อีกต่อไปแล้ว เฮ้ย แบบนี้มันก็เหมือนกับ service ที่ไม่เหมือนเดิมของ Advice นะสิ กับบริการ สาม ดี นะครับ เพราะคุณผู้ชมสามารถแวะไปรับของหน้าร้านโดยไม่ต้องลงจากรถด้วยบริการ Drive Thru สั่งของผ่านทาง ไลน์ Facebook หรือว่าโทรสั่งด้วยบริการ Delivery ส่งฟรีถึงบ้าน แล้วก็ตบท้ายด้วยบริการดีๆที่ทาง Advice จะมารับส่งสินค้าเคลมให้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวครับ อีกทั้งคุณผู้ชมที่สั่งซื้อทาง advice dot co dot th ก็ยังสามารถใช้โค้ด ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ ห้า ได้เหมือนเดิมนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประโยคตอนจบที่บอกว่าเรื่องราวของพ่อได้จบลงแล้วคำพูดของ The Duke ที่บอกเรื่องโลกที่ไม่เหมือนเดิม การถูกบันทึกในเมกะไมซิสทุกอย่างที่ได้ยินได้เห็นนั้นก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าอีธานตาย ทั้งนี้เขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะปรากฏในการผจญภัยของโรสก็เป็นไปได้ เพราะว่าบางทีหญิงสาวอาจจะต้องการชุบชีวิตของพ่อขึ้นมาอีกครั้ง นอกจากนั้นแถมนิดนึงตรงที่มันมี concept art ภาพหนึ่งที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ครับซึ่งมันก็คือภาพของเอดาที่มาในชุดนี้เลยคุณผู้ชมครับเดากันว่าเธออาจจะเป็นคนเข้าไปช่วยอีธานออกมาก่อนที่จะมีการระเบิดก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นซีนที่เข้าไปค้นพบร่างของอีธานในภายหลังก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ก็นั่นแหละครับที่วิเคราะห์มาทั้งหมด มันอาจจะเป็นเพียงแค่ Easter egg ที่ Capcom ทำขึ้นมาเล่นๆ ก็ยังมีโอกาสสูงที่จะออกมาเป็น choice นี้นะ เอาเป็นว่าคุยกันสนุกๆก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ